คำว่าพลังงานและแคลอรี่จากอาหารที่เรากินมันไม่เหมือนกันนะครับ <laughs> คือผมอยากจะมาแบ่งปันให้ในนิยามที่ผมอยากจะให้ทุกคนได้รับรู้เอาไว้นะครับ ก็คือว่า คำว่าอาหารที่เรากินแล้วให้พลังงาน ผมอยากจะบอกว่ามันคือการที่เรามีแรง กินแล้วมีแรงอะว่างั้นเถอะโอเคไหมครับ ก็คือมีแรงไปใช้ชีวิตประจำวัน มีแรงไปทำงานหนักๆ มีแรงไปออกกำลังกาย ซึ่งพลังงานตรงเนี้ยมันจะได้รับจากอาหารที่มาในรูปแบบของแป้งเท่านั้นหรือคาร์โบไฮเดรตอะว่าง่ายๆโอเคไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราไปกินอย่างอื่นอะมันไม่ได้ให้แม้ว่าแคลอรี่เราจะเยอะนะแต่มันไม่ได้ให้แรงนะครับ เช่นบางคนบอกว่าเฮ้ยไปกินเนื้อสัตว์ไปกินของที่มีไขมันสูงๆแล้วมาออกกำลังกายต่อไม่ครับ ไม่มีแรง ผมถึงเน้นหลายหลายคลิปมากเลยนะครับ ว่าเฮ้ยมื้อก่อนออกกำลังกายแนะนำให้กินแป้งด้วยนะครับจะได้มีแรงในการออกกำลังกาย หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดว่าคุณจะไปทำอะไรกิจกรรมที่มันหนักๆอ่ะคุณก็ควรจะกินมื้ออาหารที่มันมีแป้งโอเคไหมครับคุณลองสังเกตดูแบบนี้ก็ได้ครับ คนที่เขาเป็นสายนักกีฬา บางทีเขายังต้องมีเครื่องดื่มแบบอ่า ชูกำลังแบบที่น้ำตาลสูงๆเลยอ่ะโอเคป่ะเพราะว่าน้ำตาลเดี๋ยวก็อยู่ในหมวดของคาร์โบไฮเดรตคือเขากินแล้วเขาก็มีพลังงาน มีแรงที่จะทำให้เขาแข่งกีฬาจนจบได้นักวิ่งมาราธอนอะไรแบบนี้ก็เหมือนกัน แต่ทำไมแบบเฮ้ยทำไมเขาไม่กินเวย์โปรตีนล่ะทำไมไม่ชงให้เขากินล่ะเออไม่ก็มันไม่ตอบโจทย์ไง <laughs> ซึ่งตรงเนี้ยเราต้องมาเข้าใจสมัยนะครับเพราะบางคนมี moment ว่าอ้าวมื้อก่อนออกกำลังกายฉันกินแค่เนื้อสัตว์ฉันกินแค่ของที่มีไขมันสูงๆเพื่อให้ได้มีความอิ่มท้องแล้วก็แคลอรี่ที่ถึง ไม่ได้เหรอ เพราะฉันไม่อยากรับแป้ง ฉันไม่อยากรับน้ำตาล ฉันกลัวอ้วน ไม่ได้ครับ <laughs> มามาฟังคลิปนี้คุณจะได้เข้าใจสมัย คุณจะได้ไปปรับเมนูอาหารคุณอีกครั้งหนึ่ง อย่ากลัวที่จะกินแป้ง เพราะอาหารทั้งห้าหมู่ ถ้าเรากินในสัดส่วนที่พอเหมาะพอเจาะกับร่างกายเรา เราไม่มีทางอ้วน ที่สำคัญขอให้รู้ไว้ด้วยว่าอาหารแต่ละหมู่เขามีหน้าที่ในแบบของเขา โปรตีนก็คือมีหน้าที่ในการเสริมสร้างดูแลกล้ามเนื้อ แล้วก็ไขมันเขาก็มีหน้าที่ในการซ่อมแซมเซลล์ที่มีไขมันเป็นองค์ประกอบแป้งก็คือกินแล้วเพื่อให้เรามีแรง โอเคไหมครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วไปปรับแก้กันอีกทีหนึ่งโอเคไหมครับ